หมดเวลา ประยุทธ์ไปไม่ไหวแล้ว เครือข่ายอำนาจจะตัดสินใจอย่างไร ใบตองแห้ง หมดเวลาประยุทธ์ ท่ามกลางกระแสสื่อมโนทึกทัก เรื่องความเปลี่ยนแปลงในพรรคเพื่อไทย กระแสก็ย้อนกลับไปเป็นหอกทิ่มอกประยุทธ์ โหนคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ คมช.ออกมาทายทัก จะเกิดรัฐบาลแห่งชาติ แรมโบ้ขุนพลคู่ใจตู่ ต้องรีบเบรก เป็นแค่ข่าวลือ หวังดิสเครดิต รัฐบาลยังมีเสถียรภาพ นายกไม่ถอดใจลาออก นับเป็นปรากฏการณ์ตลกขบขัน เพราะในเบื้องแรก สื่อที่เชียร์รัฐบาล พากันกระพือข่าว ฝ่ายประชาธิปไตยแตก เพื่อไทยถอยแล้ว กราบแล้ว จะเข้าสู่เส้นทางพิเศษ ร่วมรัฐบาลแห่งชาติ ทอดทิ้งพรรคร่วมฝ่ายค้าน สั่งเสื้อแดงถอยห่างจากม็อบเยาวชนที่ไหนได้ กระแสที่ตีปี๊บกัน กลับหวนไปเขย่าพลเอกประยุทธ์ กลายเป็นยอมรับว่าประยุทธ์ไปไม่ไหวแล้ว เกิดจินตภาพว่าจะต้องตั้งรัฐบาลแห่งชาติ รัฐบาลปรองดอง นายกคนกลาง ประเทศจึงจะไปรอด ลามไปจนถึงเกิดข่าว ตั้งพรรคการเมืองใหม่โดยพี่น้องสองปอซึ่งมันก็เป็นความจริงว่าประยุทธ์ไปไม่ไหวแล้ว ภายใต้การบริหารที่ย่ำแย่ยุ่งเหยิง ไม่มีฝีมือ ไม่มีเอกภาพ กระทั่งควานหารัฐมนตรีคลังตั้งนานยังไม่ได้ ต้องย้อนไปขุดอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ ซึ่งคอการเมืองแซวว่าคุณสมบัติสำคัญคือเมียตาย ครอบครัวเลยไม่ห้ามเหมือนตัวเก่งคนอื่นบริหารโควิดก็ต่อพรกฉุกเฉิน ฉุกเฉินชั่วชาติ ทั้งที่ไม่มีมาตรการแตกต่างจากปกติ แค่ใช้อำนาจตามความเคยชิน กลายเป็นภาวะ absurd คือสังคมปกติดีทุกอย่าง แต่ดันประกาศภาวะฉุกเฉิน เศรษฐกิจกำลังจะดิ่งเหว การเมืองก็ยิ่งนำไปสู่การแตกหัก พรรคพลังประชารัฐ สองร้อยห้าสิบ สว แทนที่จะผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ กลับโยกโยตีรวน ไปตั้งกรรมาธิการศึกษา ตั้งแง่ว่าจะต้องทำประชามติ ถามประชาชนก่อน ทั้งที่การแก้ไขมาตรา สองห้าหก ต้องทำประชามติอยู่ดี แล้วอีกพวกก็โผล่หัวมา ทำประชามติสิ้นเปลืองงบประมาณ แก้รายมาตราดีกว่า สรุปคือทำให้ป่วน ทำให้ประชาชนโกรธ จนตะโกน I Here แถมกล้วย แม้ประยุทธ์พยายามลดกระแส อ้างว่าสั่งพรรคร่วมรัฐบาลผ่านร่าง แต่ก็สายไปหน่อย ม็อบปลดแอกประกาศชุมนุม สิบสี่ ตุลา แม้อาจไม่ยืดเยื้อ แต่ก็จะเคลื่อนไหวต่อเนื่อง สถานการณ์อย่างนี้เครือข่ายอำนาจก็เห็นว่าจะพังกันหมดจึงนำไปสู่กระแสคาดเดาอาจจะต้องเปลี่ยนตัวประยุทธ์อาจจำเป็นต้องล้างไพ่สลายขั้วเพียงแต่นักทึกทักทั้งหลายก็ใช้ทัศนะไดโนเสาร์จำพวกสื่อที่ตั้งตัวเป็นกูรูจากวงกินเหล้ากับนักการเมืองดูแคลนพลังเคลื่อนไหวของประชาชนเช่นที่วิเคราะห์กันง่ายๆว่าเพื่อไทยจะทิ้งพรรคร่วมฝ่ายค้านสั่งเสื้อแดงถอยจากม็อบคนรุ่นใหม่เข้าสู่เส้นทางพิเศษไปร่วมรัฐบาลแห่งชาติพูดราวกับเสื้อแดงสั่งซ้ายหันขวาหันได้เพื่อไทยทำอะไรเสื้อแดงก็เลือกอยู่ดีซึ่งไม่ใช่เลยขืนทำอย่างนั้นสมัยหน้าพรรคก้าวไกลกวาดคะแนนล้นหลามต่อให้เพื่อไทยอยากร่วมรัฐบาลแห่งชาติเต็มกลั้นก็ต้องมีเงื่อนไขตอบแทนประชาชนเช่นต่อรองเครือข่ายอำนาจยอมให้แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับตัดอำนาจ สองร้อยห้าสิบ สวแก้ระบบเลือกตั้งและอื่นๆอีกมากอย่างที่ยื่นญัตติไปถ้าเอาแต่โดดใส่รัฐบาลแล้วอ้างว่าเพื่อช่วยแก้ปากท้องก็คงโดนไอเฮียรัวใส่ไม่นับซึ่งเอาเข้าจริงถ้าดูการปรับตำแหน่งในพรรคเพื่อไทยแม้เหมือนเหล้าเก่าในขวดใหม่แต่ก็เพิ่มบทบาทสายแข็งมากขึ้นด้วยซ้ำถ้าไม่นำภาพมโนมาเกี่ยวก็น่าจะเห็นว่าพรรคเพื่อไทยต้องพยายามดึงคะแนนกลับจากพรรคก้าวไกลแม้คนรุ่นใหม่แถวหน้าไปได้ไกลกว่าเพื่อไทย สูตรการเกี้ยเสียกันอย่างมักง่ายจึงเป็นไปไม่ได้มวลชนไม่ยอมแต่อีกด้านประยุทธ์ก็ไม่ไหวแล้วนี่จึงเป็นปัญหาว่าเครือข่ายอำนาจจะตัดสินใจอย่างไรเปลี่ยนประยุทธ์ลดกระแสได้บ้างแต่ต้องยอมเปิดประชาธิปไตยด้วยขณะที่กระแสคนรุ่นใหม่ก็ไม่ยอมรับเครือข่ายอำนาจอยู่ดี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ